สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะมาเล่นเกมมือถือ MonSter Strike นะคะ เกมนี้นะคะสามารถหาโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android อีกด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย สตาร์ทอ่าเย่มาแล้วนะคะ เกมนี้นะคะ เป็นเกมแนวดีดลูกแก้วนะคะ ใส่ศัตรูนะคะ ก็คือเราจะมีลูกแก้ว monster ของเรานะคะ แล้วก็ให้เราดีด monster ของเราเนี่ยไปโดนกับศัตรูนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะแบบทำลายศัตรูให้ตายไปนะคะ เกมนี้นะคะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดู Hatcher กันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่ก็จะมี use friend point here ตรงนี้นะคะ friends point เนาะซึ่งพี่ขวัญตอนนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ solo hatcher นะคะ คือจะสุ่มไข่นั่นเองเนาะเฮ้ย พี่ขวัญมีลูกแก้วอยู่ยี่สิบสองนะคะ ลองดูไหมสักรอบหนึ่งนะคะหนึ่งรอบต่อห้าอบนั่นเองนะคะ อบก็คือลูกแก้วที่พี่ขวัญมีนะคะ ลองไหมลองแล้วกันนะคะ มาสุ่ม Oh my gosh เอาแล้วนะ เออ นี่แน่ อุ้ยจะได้ใครจะได้ใครจะได้ไข่ตัวไหน มาแล้วนะคะ จะได้ตัวอะไร เปิดออกมาเป็นทาดาดาอุ้ยน่ารักอะโอ้ super rare ด้วยนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลยอะ อ่าอยากเล่นอีกได้ไหม ขออีกขออีกนะคะ มา อ่าโอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยนี่แน่อู้ ขอให้ได้ตัว rare super rare อุ้ยไข่ทองมาอีกแล้วค่ะ ได้ตัวไหนได้ตัวไหน ลุ้นแป๊บอู้ โหได้พี่อ้วนทรงพลังมานะคะหุยตัวนี้แบบโหดมากๆเลยนะ มันจะมีแบบ Golden สิบช็อตนะคะ แต่ว่าต้องใช้อบนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ เลยนะ ซึ่งพี่ขวัญมีแค่ สิบสอง นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีก สอง รอบแล้วกันนะคะ เผื่อจะได้ตัวโหดตัวดีเนาะ อ่า มาแล้วโอ้มันลึกกึกกึยขอตัวดีๆ ขอตัวโหดๆเพียง อู้ ขอสีทอง ไข่สีทอง ไข่สีทอง ได้อะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักมากอ่ะโห โอ้ my gosh น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ อีกรอบนึงนะคะ รอบสุดท้ายของเราเนาะ นี่แน่ มาเลยวู้ สีทอง ไข่ทอง ไข่ทอง ขอเป็นตัวโหด ตัวโหดอู้หล่อจังเลยอ่ะถือน้ำชาด้วยนะคะ super rare หมดเลยนะหู ในเมื่อเราได้ monster โหดๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะไปจัด monster กันใหม่ดีกว่านะคะ กดที่ monster ได้เลย มาแล้ว แล้วก็กด edit นะคะ นี่แน่โอ้ตอนนี้พี่ขวัญมีตัวนี้แล้วก็แบบเลเวลกากอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ reset แล้วกันนะคะ นี่ตัว main ตัว main ต้องเป็นตัวโหดนะคะ ตัว main ขอเป็นตัวไหนดี เป็นผู้หญิงคนนี้น่าจะโหดสุดนะคะ นี่ใส่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปเลย ตัวที่สองก็เป็นผู้หญิงผมฟ้านะคะอ่าตัวที่สามเหรอคะ เออ เอาตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันนะคะ มันเลเวลสามสิบอะมันน่าจะโจมตีโหดนะคะ น่าจะโหดอยู่นะคะ ทีมของเราเนาะ นี่กดกลับมานะคะ แล้วกดอันที่สองนะคะ มาทำการอัปเกรดนะคะ โอเค เราจะอัปเกรดตัวนี้นะคะ ให้เขาโหดๆเนาะ มาแล้วก็เลือกเลยค่ะ เรามีอะไรบ้าง อันนี้บวก Attack คูณห้านะคะ จัดมาหนึ่งนะคะ อันนี้อะไรอะบวก speed เหรอ ใส่แบบทุกอย่างได้ไหมพี่ขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้มันจะทำให้ level up ขึ้นด้วยนะ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เออ เอา อี เอ็กซ์ พี คูณสี่ได้ไหมโอ้จะเป็นเลเวลยี่สิบห้าเลยนะ จัดดิ โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยนี่อัปเกรดแล้ว โอ้โห โหดขึ้นนะคะ ว้าวอุ้ยโหดจริงอ่ะ โอ้ attack เยอะมากๆเลยนะคะ ยังมาอีกยังมาอีกเรื่อยๆนะคะโอ้ skip ดีกว่านะคะ โอ้ยสามสิบสองเลยเหรอ จริงจังปะเนี่ยโอ้ตอนนี้นะคะ attack เก้าพันเลยนะคะ ส่วนมีเลือดทั้งหมด เจ็ดพัน เลยนะ โหดมากอะ่ะ ไปตัวอื่นดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ ผู้หญิงของเรา นี่มาเลยจ้า เดี๋ยวฉันจะอัปเกรดให้เธอโหดขึ้นนะ เอาอันนี้นะคะ แรกแล้วก็ เอช พี คูณสองนะคะ แล้วก็ Attack คูณสี่เหมือนกันนะ จะได้โหดๆนะคะ โอเค จัดมา โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยนี่แน่โอ้โห อัพอัพอัพ <laughs> อัพแล้วค่ะ หนูกำลังอัพค่ะ โอ้ skip แล้วกันนะคะ โอ้ย level max เลยนะคะ ตอนนี้โหดมาก max ก็คือไม่สามารถเพิ่มได้แล้วถูกไหม <laughs> เศร้าใจแป๊บนะคะ Attack ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเลเวลแบบ max ไปแล้วนะคะทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็พี่ขวัญอาจจะใส่แบบค่าเยอะเกินไปหรือเปล่า มันก็เลย level max นะคะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะคะ โอเค ถือว่าตัวของเราน่าจะโหดอยู่นะคะ จัดทีมครบแล้วนะคะ ตอนนี้พร้อมรบแล้วค่ะ กดที่ home ได้เลย แล้วก็ลง quest ได้เลยนะคะ นี่อันแรกเลยแล้วก็อันนี้ค่ะ เรากำลังทำ quest อยู่นะ จัดไปเกมนี้นะคะ เล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่ขวัญยังไม่มีเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนเล่นนะคะ อย่าลืม add เพื่อนพี่ขวัญมาด้วยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นแบบเดี่ยวกันดีกว่านะคะ จัดมาเลยอู้แล้วก็เลือกเพื่อนมาช่วยนะคะ เลือกคนไหนดี เอาคนที่แบบโหดๆนิดนึงอะ attack อะคนนี้แล้วกันนะคะ น่าจะโหดนะคะ จัดไปวู้ฮู้มาแล้วโอ้โหน้ำแข็งด้วยนะ บอกเลยนะคะของเราต้องโหดแน่นอนค่ะ นี่นะคะก็ลากมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยิงไปเลย นี่แน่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 โอ้โห โอ้โห ตายไปสามตัวเลยนะคะ ครั้งแรกนะ ตัวที่สองค่ะ จัดมา พุ่งไปเลย นี่แน่ เออ หู ถ้าเกิดลูกแก้วของเรานะคะ กระเด็นไปโดนเพื่อนนะคะ ก็คือจะมี damage ของเพื่อนกระจายด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยเนาะ มา เดี๋ยวเราจะพุ่งไปข้างบนนะคะ ให้ไปโดนสาวน้อย นี่แน่ นี่แน่ อู้ โหดมาก ว้าฮ่าฮ่า อีกตัวเดียวเท่านั้น จัดมา นี่แน่พุ่งโดนตัวนี้เลยนะคะ บูม ระเบิดเลยเนาะ โห โหดมากอะ บอกเลยนะคะ ตัวไหนมาก็ไม่กลัวค่ะ <laughs> โหดมาก ไปไหนดีเรา เดี๋ยวนะ มันอยู่ชิดจอไปนิดนึง พี่ขวัญกดยากมาก พุ่งเข้าตรงนี้ได้ไหม <laughs> นี่แน่ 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 <laughs> โคตรโหดอ่ะ โอ้ย โอ้ย เราโดนโจมตี ไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันจะจัดการเองนะ นี่แน่ โอ้โห พุ่งพุ่งพุ่ง ตายไปแล้วค่ะ สองตัว โหดมาก โอ้ย ผมโดนโจมตีครับ โจมตีผมเหรอ นี่แน่ นี่แน่ โจมตีผมเหรอ <laughs> โอเคค่ะ เก็บหัวใจได้ด้วยนะคะ อ๋อ ถึงบอสแล้ว เราต้องเจอบอสแล้ว โอ้ my god ตายแน่เลย บอสมาแล้ว โอ้โห บอสแมงมุมเหรอเนี่ย น่ากลัวมากนะคะ ไปพุ่ง นี่ เอาตัวใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยค่ะ พุ่งไปข้างหน้า เออ นี่แน่ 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 โอ้ อ๋อ มีไข่มาด้วย จัดมาค่ะ พุ่งไปไหนดี เอ่อ พุ่งไปตรงข้างๆเขาได้ไหม เออ อ่ะ แบบนี้แล้วกันค่ะ พุ่งอ้อมค่ะ <laughs> มันอยู่มุมพุ่งยากนิดนึงเนาะ โอ้ my god แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เลือดลดไปแค่จึงเดียวเอง นี่แน่ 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 โอ้โห โอ้โห โหดมาก โอเค เมื่อกี้ได้หัวใจมาด้วยนะคะ โอ้ เราโดนโจมตีแรงมากนะคะ ถ้ามันขึ้นโอเคแบบนี้นะคะ ให้คลิกทีนึงนะคะ แล้วก็มันจะเหมือนใช้ ultimate นะคะ จัดไปนี่แน่ โดนแน่ โอ้โห โหดมาก เพื่อนของเราโหดมากๆเลย โอ้โห ทีเดียวตายนะคะ เป็นไงล่ะ อู้ เย้ ผ่านแล้ว ว้า ได้ไข่มาอันนึงนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ไข่อะไรเนาะ จะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า อ้า อะไรอะ อะไรอะ โอ้ ได้แมงมุมมาค่ะ เป็น super rare ด้วยนะ โอ้ my gosh มาดู mission กันเลยดีกว่านะคะ นี่เป็น mission ที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วจะได้ของมานะ แต่ว่าเสียดายนะคะ เกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะคะ แต่ว่าก็เป็นภาษาอังกฤษที่อ่านไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ น่าจะพอเข้าใจเนาะ Play ห้าสิบ time วู้ เคลียร์เคลียร์นู่นนี่ห้าสิบรอบอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เราน่าจะพอทำได้นะคะ rank แปดเนาะ ซึ่งตอนนี้พี่ขวัญอยู่ rank ห้านะคะ เดี๋ยววันนี้ rank แปดกันดีกว่า โอเค เล่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ปาลง quest ไปเรื่อยๆเลย นี่แน่ โซโล่ค่ะ เลือกคนนี้แล้วกันนะคะ โหดมาก พลังโจมตีของเขานี่แบบสุดยอด อู้ ด่านเปลี่ยนไปนะคะ อุ้ย โอ้ย ไม่อยากจะยิงเลยค่ะ นี่แน่ <laughs> อู้ เหลือปลาดาวตัวเดียวนะคะ ปลาดาวเหรอ นี่แน่ โอ้ ปลาดาวตายเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ย ตัวนี้โหดมากๆเลยนะคะ เกตเนาะ เพื่อนของเราที่มาช่วยนะคะ โหดมาก เป็นตัวที่แบบกระจายกำลังได้แบบสุดยอดมากนะคะ พุ่งไปทางไหนดี พุ่งไปหาเพื่อนเราแล้วกัน นี่แน่ โอ้ โอ้โห <laughs> ตายนะคะ ตายรอบเดียวเลยอะ โหดมาก ทำไมถึงโหดขนาดนี้เนี่ยมังกรฮะ โอ้ ตัวนี้เป็นตัวของเพื่อนเรานะคะ เออ นี่แน่ โอ้โห ไฟฟ้าแสนโวลต์ปะเนี่ย <laughs> ยังโหดอ่ะ เราจะมุ่งไปทางนี้แล้วกันนะคะ อู้ อ้าว ตายด้วย <laughs> ยิงมั่วนะคะ ยังตาย เออ รอบบอสแล้วค่ะ ต้องสู้กับบอสเหรอเนี่ย โอ้ บอสมาแล้ว อันนี้คือบอสตัวอะไร เป็นหุ่นยนต์ปะ นี่แน่ อือ โหดปะล่ะ บอกเลยว่าฉันเนี่ยโหดที่สุดแล้ว อุ้ย โดนโจมตีครับผม จัดการมันเจ้านายเล่นงาน เอาไงดี ฉันจะพุ่งไปทางไหนดี เอาตัวเล็กก่อนละกัน อุ้ย อื้อหือ อีกสักรอบหนึ่ง อื้อหือ ไม่โดนตัวนี้อะ ถ้าโดนนี่แบบ อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะคะ อีกสักทีหนึ่งนะคะ มาตัวโหดของเราพุ่งไปใส่หนึ่งที เออ ตายเลยนะคะ โหดมาก โอ้ เงินทองไหลมาเทมา อ้า ได้ไข่มาหนึ่งอันด้วยนะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ตัวอะไรนะคะ เตดเตดไข่อะไรอะ อ้า ตัวอะไร โอ้ โห ได้ตัวเมื่อกี้ที่เราสู้มานั่นเองนะคะ เฮ้ย ตัวนี้ก็ดูโหดนะเนี่ย เป็นหุ่นยนต์ผึ้งใช่ไหม เออ ใช่หุ่นยนต์ผึ้งนะคะ อุ้ยดูเท่อะ โอ้ มันจังเลยนะคะ เล่นต่อไปค่ะ <laughs> ยังไม่เคลียร์อีกเหรอเนี่ย โอ้ ด่านต่อไป จัดไปเลย โอ้ มีน้ำเขียวด้วยนะคะ อยากกินเลย <laughs> สัตว์ประหลาดหน้าตาดูน่ากลัวขึ้นนะคะ <laughs> น่ากลัวหรือน่ารักก็ไม่รู้ โอ้โอ้โอ้โห ตายหมดเลยนะคะ โอ้ my god ชิวๆบอกเลยจังหวะเนี้ย ชิลมากๆเลยนะคะ มาเล่นง่ายมากๆเลยนะ อ๋อ เราจะพุ่งไปทางไหนดี พุ่งไปทางนี้แล้วกัน อู้ <laughs> ตายไปสามนะคะ เหลืออีกหนึ่งค่ะ พุ่งไปตรงหน้า ชนสักหนึ่งทีก็ตายแล้วมั้ง โอ้โห ชนแบบชิวๆนะคะ เรียบร้อย ทำไมง่ายขนาดนี้เนี่ย <laughs> นี่แน่ อู้ โดน damage อื้อหือ โหดมากบอกเลย อ่า เราจะพุ่งไปทางนี้ นี่แน่ อุ้ยตายไหม อุ้ยตายแล้วค่ะ เย้ ผ่าน <gasps> บอสแล้ว โห แค่บอสกากๆไม่กลัวหรอก ตัวอะไรอ่ะ โห เป็นผู้หญิงนะคะ สวยมาก อยากได้ อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ อู้อู้โห เขาโกรธแล้ว เขาโกรธแล้ว เออเออเออผมโดนทำร้ายครับ จัดไปอีหนู โดนทำร้ายใช่ไหมอีหนู นี่แน่ นี่แน่ บอสเหรอ <laughs> ทีเดียวตาย <laughs> ตายแล้วได้ไข่ปะ อ่า ไม่ได้ไข่เหรอ โอ้ถ้าเกิดได้ไข่แล้วได้ตัวเมื่อกี้นะ พี่ขวัญอาจจะใช้เลยนะคะ มันดูน่ารักมาก <laughs> ไม่ได้ไข่นะคะ เสียดายแป๊บ อู้ ได้มาสองนะคะ ได้อบมาสองนะ น่าจะยังไม่พอปะ น่าจะยังไม่พอเปิดอันนึงอะอืม หุยแรงหกแล้ว แวะมาดู mission กันนิดนึงนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เราเคลียร์นี้แล้ว อ้าย รับเลย ไปดูดีกว่านะคะ เมื่อกี้ที่เราได้มาคือ monster หรือเปล่า กดดูตรงนี้ก็ได้นะ เฮ้ย มันเป็น monster อะ ไหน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 ขออัพแป๊บหนึ่งนะคะ มันน่าจะโหดมากอะ เอ่อ คูณห้าได้ไหม Attack แล้วก็ เอช พี คูณหนึ่งนะคะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสองได้ไหม ลองดูนะคะ จะได้เลเวลสามสิบห้าใช่ไหม โอเคเลย จัดมา โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียงหุยตัวนี้หล่อมากอะ เย้ หุยโจมตีเยอะอะ โอ้ย Attack เป็นหมื่นหกพันเลยนะคะ โหดมาก เราไม่เอาแล้วมังกรนะคะ เป็นผู้หญิงผมม่วงคนนี้นะคะ แล้วก็ ผู้หญิงผมฟ้า เย่ แล้วก็ ผู้ชายคนนี้เลย รอแล้วเอาการนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วปะเล่นกันต่อค่ะ มาแล้ว โอ้โห น้องเต่า น้องเต่าฟรุ้งฟริ้งมากอะบอกเลย นี่แน่ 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 <laughs> ตายหมดเลยค่ะ บอกเลยว่าโหดไง อือตัวอะไรจะมาอีกนะ น้องเต่าอีกแล้วนะคะ น้องเต่าเยอะมากจังหวะนี้ อ่ะ ขึ้นนี่หน่อย ชุบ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 โอ้โห ตายหมดอีกแล้วนะคะ โหดมาก อ๋อเต่าอีกแล้วเหรอ คิดจะสู้กับฉันเหรอเจ้าเต่า โอ้โห ทีเดียวตายอีกแล้วนะคะ โหดมากอะ รอบบอสแล้วนะคะ บอสของเราฉันไม่กลัวหรอกบอสโง่ โอ้บอสเต่า บอสก็ยังเป็นเต่าเนี่ย โหดมาก นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยอ้า ทีเดียวตายค่ะ ชิลลิ่งมากอะ เย้ ผ่านแล้ว หูย แผ่นดินแตกหักมากๆเลยนะคะ ไปทางไหนดี เอ่อ ถ้าไปตรงมันจะได้อะไรไม่น่าไปเฉียงๆดีกว่า นี่แน่ โอ้โดนดาวกระจายด้วย โอ้ย รอบนี้ไม่ตายหมดค่ะ เสียใจมาก นี่แน่ วูบตายไหม โอเค ตายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไปทางไหนดีคะ ไปทางนี้ก็ได้ นี่แน่ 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 นี่แน่ฮู้ เหลืออีกตัวหนึ่งอะยังไม่ตายนะคะ ชึบ ไปเลย พวก วู้ตายไปแล้ว กว่าฉันจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ฉันเหนื่อยขนาดไหน <laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจบนี้เลี้ยงข้าวเลยเนี่ย เออวู้พุ่งไปพุ่งไปโห เหลือสองตัวนะคะ เหลือสองตัว นี่แน่ ชนเป้าเลย <laughs> ทำไมถึงอึดอย่างนี้ฮะ ยังไม่ตายอีก นี่แน่ ชนชนชนอื้อหือชนไข่ <laughs> ตายหมดแล้ว <gasps> บอสมาแล้วค่ะ บอสมาแล้ว เราต้องฆ่าบอส อุ้ย บอสตัวอะไรเนี่ย เป็นแมลงปีกแข็งปะที่มันบินบินนะเหมือนด้วง เอ้ยไม่ใช่ด้วง เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกนะคะ โหมันดูเท่มากอะมีชุดเกราะด้วย นี่แน่อ้ว ไฟไฟ ลูกน้องร้ายกาจมากๆเลยนะคะ นี่แน่ เอาลูกน้องมาขู่ฉันเหรอ ยังมีลูกน้องตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ต้องดูดีๆนะ จัดการลูกน้องก่อนเลยได้ปะ นี่แน่ นี่แน่ มันไม่ตายอ่ะอ้อตายแล้ว โห วู้ฮู้ เย้ ชนะอีกแล้ว เกมนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเกมที่แบบเล่นคลายเครียดนะคะ เล่นยามว่างๆก็ได้เนาะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากจะลองโหลดมาเล่นดูนะคะ ก็กดที่ description ได้เลยนะคะ มีลิงก์โหลดอยู่นะ กดเลยกดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ